เหรียญนี้เล่นเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับเล่นเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำพันธ์นี้ก็แยกเล่นกันเป็น2บล็อกนะครับ มีบล็อกนิยมสายฟ้านะครับหรือบล็อกฟ้าผ่านะครับแล้วก็บล็อกธรรมดานะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่ง EP นะครับกับช่วงแนะนำวิธีดูพร้อมแบ่งปันพระแท้นะครับคลิปนี้ EP นี้นะครับผมก็ได้เหรียญถือว่าเล่นหากันเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับของหลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญนะครับจะมาแนะนำวิธีดูแล้วก็พร้อมแบ่งปันพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับส่วนจะเป็นเหรียญแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เขาเรียกเหรียญสองพระธาตุนะครับเหรียญสองพระธาตุหรือเหรียญพระธาตุสองหน้านะครับ เหรียญนี้เล่นเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับเล่นเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญนะครับนี่นะครับวัดโคสการามหรือวัดธาตุมหาชัยตำบลมหาชัย อำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับเล่นเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำพันธ์นะครับปี 2519 นะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ลักษณะทรงพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์คล้ายๆน้ำเต้านะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นองค์พระธาตุพนมนะครับนี่นะครับด้านหน้าจะเป็นองค์พระธาตุพนมนี่นะครับระบุพระธาตุพนมนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นองค์พระธาตุมหาชัยนะครับนี่นะครับพระธาตุมหาชัยพระธาตุมหาชัยนะครับวัดธาตุมหาชัยตำบลมหาชัยอำเภอปราปากจังหวัดนครพนมนะครับ ปี 2519 นะครับเหรียญนี้นะครับ และเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่คำพันธ์ท่านได้ตั้งใจอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับเอาไว้เพื่อแจกนะครับเอาไว้เพื่อแจกท่านที่มาร่วมทำบุญฉลองพระธาตุมหาชัยนะครับในปี 2519 นั่นเองนะครับเหรียญนี้นะครับและสำหรับการเช่าหาการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็แยกเล่นกันเป็น2บล็อกนะครับ มีบล็อกนิยมสายฟ้านะครับหรือบล็อกฟ้าผ่านะครับแล้วก็บล็อกธรรมดานะครับ การดูนะครับการดูว่าบล็อกสายฟ้าบล็อกฟ้าผ่าดูตรงไหนนะครับให้ดูตรง ด้านหน้านะครับ พิมพ์ของพระธาตุพนมนี่นะครับพิมพ์ของพระธาตุพนมนะครับถ้าเป็นบล็อกสายฟ้านะครับก็จะมีเส้นแตกนะครับจากบริเวณนี้นะครับวิ่งลงมาผ่านอันนี้นะครับเปลวไฟนี่นะครับ จะเป็น2เส้นนะครับมีเส้นสั้นกับเส้นยาวนะครับถ้าเป็นบล็อกสายฟ้านะครับจะมีเส้นแตกลงมาประมาณนี้นะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับของเก๊นะครับของเก๊มีหลากหลายฝีมือหลายบล็อกนะครับการเช่าหาการพิจารณาต้องดูดีๆนะครับ ความคมชัดมาก่อนเลยนะครับมาเป็นหลักเลยหยิบขึ้นมาในความคมชัดนะครับ นี่นะครับห่วงหูเหรียญนะครับต้องเป็นลายกระหนก แบบนี้นะครับนูนๆขึ้นมาเด่นชัดติดคมชัดนะครับกลีบบัว คมชัดทุกเม็ดนะครับปลายแหลมๆคมๆนะครับ นี่นะครับ องค์พระธาตุพนมนูนขึ้นมาเด่นชัด ลายกระหนกพวกนี้ต้องคมติดชัดๆนะครับเม็ดไข่ปงไข่ปลาลวดลายตรงนี้นะครับนี่นะครับ เปลวไฟตรงนี้ก็คมชัดนะครับ พื้นผิวเรียบตึงนะครับ นี่นะครับ ส่องลงไปนะครับนี่นะครับห่วงหูเหรียญนะครับ จะเป็นลายกระหนก นูนๆแบบนี้นะครับ ต้องคมชัดนะครับ นี่นะครับกลีบบัว นี่นะครับ นี่นะครับ คมชัดๆนะครับนูนๆนะครับ นี่นะครับ พระธาตุพนมนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัด นี่นะครับกลีบบัวนะครับ องค์พระธาตุพนมนี่ครับ ลวดลายเม็ดกระหนกลายกระหนกต่างๆต้องติดคมชัดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เม็ดไข่ปงไข่ปลานะครับ เช่น ชั้นๆพวกนี้คมชัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเปลวไฟ ต้องคมชัดแบบนี้นะครับด้านหน้านะครับโดยเฉพาะห่วงหูเหรียญนะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังนี่นะครับเหมือนกันนะครับพิมพ์ด้านหลังนี่นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับลายกระหนกตรงนี้ต้องเป็นชั้นเป็น ลายที่ติดคมชัดนะครับ ไม่ลบไม่เบลอนะครับนี่นะครับ เม็ดพวกนี้ก็ต้องคมชัดนะครับนี่นะกลีบดอกบัว นี่นะครับ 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 ต้องเป็นแบบนี้นะครับ กลีบดอกบัวนะครับนี่นะครับคมชัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์พระธาตุมหาชัยนี่นะครับ คมชัดนะครับ เส้นเป็นเส้นนะครับประตูลายกระหนกนี่นะครับคมชัดมากนะครับ นี่นะครับ พระธาตุมหาชัยนี่นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งสวยงามนะครับ2519นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ส่วนมากนะครับขอบนะครับขอบตรงตั้งๆนี่ครับจะเป็นเส้นวิ่งนะครับเป็นเส้นเสี้ยนเหมือนรอยตะไบนะครับนี่นะครับขอบนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับนี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ จบที่เบอร์ตัดนะครับจบที่เบอร์ตัด สำหรับเบอร์ตัดนะครับอันนี้ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับไล่ลงมาเลยนะครับจากข้างบนเลยนะครับก็จะเป็นรอยฟันเฟืองนะครับชัดๆนะครับรอยฟันเฟืองชัดๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นแท่งๆนะครับ ไล่ลงมานะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับอันนี้ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับนี่นะครับชุดนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไล่ลงมานะครับฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับอันนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ นี่นะครับ ซ้ายมือของเรานะครับ นี่นะครับ นี่จะตัดฉีกนิดนึงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับตัดถึงยุคนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เหรียญ พระธาตุสองหน้านะครับหรือเหรียญสองพระธาตุนะครับรุ่นแรกหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญนะครับวัดธาตุมหาชัย อำเภอปะปากนะครับจังหวัดนครพนมนะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่นะครับองค์นี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับแต่ก็สวยนะครับสวยไม่ธรรมดานะครับ สำหรับท่านที่ดูแล้วชอบนะครับทักเข้ามาพูดคุยราคากันได้นะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านนี่ครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ